สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับที่ชมในช่องตักศิลาโหรา Channel นะครับ ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดครับ วันนี้ก็เราก็จะมาโปรโมทสถาบันตักศิลาโหราและมูลนิธิตักศิลาก่อนที่จะเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับผม สถาบันตักศิลา โหราของเราก็จะเป็นเป็นสถาบันเกี่ยวกับด้านการพยากรณ์ ด้านศาสตร์ต่างๆการดูดวงนะครับอาทิเช่นโหราศาสตร์ไทยด้วยเจ็ดตัวเก้าฐานไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ แล้วก็มีอีกอื่นอีกมากมายงานพิธงพิธีกรรมงาน งานใบสงใบสีมีหมดเลยแล้วก็เราก็จะมีมูลนิธิตักศิลาก็จะเกี่ยวกับการทำบุญทำทาน เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนเกี่ยวกับการให้ทุนการศึกษาเด็กนักลงนักเรียนทางสถาบันของเราก็จะช่วยคนที่ฐานะที่ปานกลางค่อนข้างปานกลางถึงค่อนข้างแย่นิดหนึ่งณวันที่ยี่สิบเก้าอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาใกล้จะมาถึงนี่นะครับเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือ สี่โมงเย็นเนี่ยทางสถาบันตักศิลาของเราก็ได้มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งมีข้าวสาร ประมาณห้ากิโลถึงสามกิโลนะครับต่อหนึ่งคนมีไข่หนึ่งแผง แล้วก็จะมีน้ำมงน้ำมันมีน้ำมีอาจจะมีมงมั่งมาม่าผมก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกขนมนมเนยเด็กอาจจะเป็นซื้อขนมปังปี๊บมามามาใส่ถุงอ่า เสริมเข้าไปประมาณสองร้อยท่านขึ้นไปณวันนั้นนะครับแจกทานนะฮะประมาณสอง สองร้อยท่านหรือสองร้อยคนขึ้นไปนะครับที่สถาบันตักศิลาของเราก็ผมก็จะมาบอกบุญมาตัวนี้ท่านใดที่สนใจที่จะร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ก็ มีเบอร์โทรใต้คลิปนี้ท่านอาจารย์ยาคือผู้อำนวยการท่านจะเป็นคนรับสายเอง อ่านะครับผมหรือจะมาร่วมแจกด้วยที่สถาบันของเราก็มาแต่เนิ่นๆนิดนึงสักเที่ยงก็ได้มาก่อนนะครับมาช่วยกันพงกันแพ็คก็ได้ด้วยช่วยกันประกอบ อ่าอันนี้ช่วยกันแพ็คของแพ็คของกันนะครับผมมาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับเราไม่ต้องเป็นโลภมากที่จะเอาเอาเงินก้อนนี้เพื่อไปเขาเรียกปลดน่งปลดหนี้เอาแค่ประมาณว่าอ่าเราได้ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อก็เพียงพอแล้วนะครับผม มาเข้าเรื่องกันมาวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับมีสี่ดวงดาวเช่นเคยดวงดาวดวงแรกก็คือดาวพฤหัสบดีอยู่ เป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวบาปไอ้สุภเคราะห์นะครับดาวมันสมองดาววิชาความรู้อีดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับดาวแห่งความขยันขันแข็งอดทนสู้นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับคือดาวความพูดการเจรจาดาวค้าขาย มาอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์ก็คืออยู่ในกลุ่มเป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวบาปพระเคราะห์ก็เกี่ยวกับเรื่องการปูหินดินทรายเกี่ยวกับไร่นาที่สวนเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องทำอ่านะฮะเครื่องทำสวนต่างๆนานาหรือเกี่ยวกับพวกของรีไซเคิลไซเคิลนะครับเกี่ยวถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็นดาวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสุขภาพดูสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยงยืนยาวดูดาวเสาร์นะครับผมอ่าตรงนี้ก็มาจับสองตัวหรือสามตัวก็ได้ ผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มจับให้ท่านเรียบร้อยเลยจับเป็นคู่ๆเลยนะครับแล้วก็มีสามตัวทั้งสองตัว ลิงก์ไลน์กลุ่มของเรานะแล้วก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับนะครับฟรีหมดนะครับมีหลากหลายอาจารย์ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะ ของอาจารย์คนเดียวนะครับมีหลากหลายอาจารย์ ที่ประจำในสถาบันตักศิลาของเรานะครับมีหลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะหาข้าวกับข้าว แต่ละวันแต่ละมื้อพิสูจน์กับผมดูได้ครับแอดไลน์ส่วนตัวผมมานะครับ นะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็จะมีเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับของสถาบันแล้วก็ มี ลิงก์ไลน์กลุ่มแปะไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับนะครับถ้าอยากพิสูจน์อยากจะหาค่ากับข้าวเชิญครับเชิญมาครับเชิญมาพิสูจน์กับผมดูได้เข้าลิงก์ไลน์กลุ่มย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม